สวัสดีเพื่อนๆพี่นะครับผมส้มจี๊ด9ธันวานะครับตอนนี้ผมอยู่ที่โรงแรม คีรีแอทเชลหลานนะครับเดี๋ยวผมจะพาทีม เสือเฮฮาทุ่งสงนะครับไปปั่นที่เขื่อนรัชประภานะครับอันนี้ก็คือทีมเสือเฮฮาทุ่งสงนะอันนี้คือพี่ทิพย์นะครับ ทีมเสือเฮฮาทุ่งสงนะครับเดี๋ยวผมจะพาไป ปั่นเที่ยวชมเขื่อนรัชประภานะครับเดี๋ยวตามพี่ๆไปนะครับ ระวังนะครับระวังนะครับ ระวังนะครับระวังนะครับ ให้ประหลัดยุดไปก่อน ประหลัดยุทธออกมาไม่ทันนะครับ กลุ่มจักรยานพิทิพย์มาแล้วนะ อันนี้เป็นการปั่นพิเศษนะครับปั่นพิเศษนะครับของทีมเสือเฮฮาทุ่งสงนะครับ ลำหน้านี่คือพี่ทิพย์นะครับประธานกลุ่มเสือเฮฮาทุ่งสงครับวันนี้พี่ทิพย์มาทั้งหมด45ลำนะครับ45ลำนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆได้ยินเสียงไม่ชัดพิมพ์มาแจ้งด้วยนะครับพิมพ์มาแจ้งครับเลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้าย รถมานะครับรถมา รถมารถมา ไปได้ครับไปได้ ไปได้ครับ นี่ครับ ทีมเสือเฮฮาทุ่งสงนะครับ มันอาจจะมืดนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนเนี้ยฝนมันตกนะครับฝนมันตกนะครับ นี่ครับ
นิดหน่อยนิดหน่อย
ไปครับ อันนี้คือทีมเสือเฮฮาทุ่งสงนะครับ ปั่นชมเขื่อนนะครับปั่นชมเขื่อนรัชประภานะครับ เมื่อกี้ฝนตกนะครับเราก็เลยถ่ายรูปอยู่ใน โรงแรมคีรีแอทเชียวหลานนะครับ พี่ทีมเสือเฮฮาทุ่งสงนะครับนะฮะ ถ้าภาพสัญญาณไม่ชัดผมต้องขออภัยนะครับเพราะว่าผมรีบต่อระบบถ่ายทอดสดนะครับเตรียมตัวไม่ทันนะครับเพราะฝนหยุดนะครับฝนหยุดนะครับ เราก็เลยรีบนะครับเราก็เลยรีบนะครับเนี่ยครับ
ฝนหน่อยหนึ่งได้ออกช้าครับ
เดี๋ยวเราจะไปถ่ายภาพบนยอดเขื่อนนะครับ อันนี้คือพี่บ่าวนะครับพี่บ่าวนะครับนี่ครับพี่บ่าวเรานะครับ ทีมเสือเฮฮาทุ่งสงครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับผู้ชมทั่วประเทศครับสวัสดีครับ
นะครับ
สวัสดีผู้ชมทั่วประเทศครับวันนี้คนสวยงามมาเยือน คุยหลินเชี่ยวหลานเป็นปีที่2แล้วครับ ปีที่แรกจัดได้ประทับใจปีนี้จัดมา50 กว่าคันครับจากทุ่งสงครับ
นี่ครับ ทีมทุ่งสงจัดมา50ลำนะครับ50 ลำนะครับ50ลำนะครับนี่ครับ
50ลำครับ จากการครั้งแรกจัดมาได้ทริปดีมากครับมา เที่ยวนี้ก็จัดมาอีกชุดหนึ่งครับกะว่าเดี๋ยวปีหน้าก็น่าจะมีเพิ่มมากกว่านี้ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนักปั่นทั่วประเทศครับสวัสดีครับ
นี่ครับ นี่ครับก็ขอบคุณพี่บ่าวนะครับทีมเสือเฮฮาทุ่งสงนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกลุ่มหน้าไปดูพี่ทิพย์กลุ่มหน้านะครับไปดูกลุ่มหน้านะครับ เราจะไปช้าๆเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ไลฟ์ยูโฟนี่มันเป็นไลฟ์ยูโฟตัวใหม่นะครับมันจะถ่ายทอดสดยากนิดนึงครับต้องขออภัยนะครับ ผมบอกเลยว่าถ่ายทอดสดยากมากนะครับไลฟ์ยูโฟตัวใหม่นะครับ ถ้าเสียงไม่ชัดหรือว่าเสียงไม่ออกพี่ๆพิมพ์มาบอกด้วยนะครับถ้าเสียงชัดพิมพ์มาบอกด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมไม่สามารถดูระบบถ่ายทอดสดได้เลยนะครับ ทำอะไรไม่ได้เลยนะ <laughs> รีบครับรีบครับ นี่ครับเราก็ไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับพี่ๆทีมเสือเฮฮาทุ่งสงนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับทีมเสือเฮฮาทุ่งสงครับนี่ครับ
ขอบคุณส้มจี๊ด
นี่ครับ ก็นี่ครับเสือเฮฮาทุ่งสงครับ นี่ครับ เราเป็นพันธมิตรกันนะครับพี่ๆเวลาพี่ๆมีงานพี่ๆก็มาช่วยตลอดนะครับ เวลาผมมีงานเวลาพี่ๆมีงานผมก็จะไปตลอดนะครับสัญญาเลยว่าส้มจี๊ด9ธันวาไปแน่นอนครับ ไปแน่นอนครับนี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะไปดูพี่ทิพย์กลุ่มหน้านะครับกลุ่มหน้านะครับข้างหน้าลงเนินนะครับข้างหน้าลงเนิน ถนนจะเปียกนิดนึงนะครับแต่พี่ๆเราไม่หวั่นนะครับเพราะพี่ๆเรามาไกลนะครับพี่ๆเรามาไกลนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ถนนเปียกระวังนะครับถนนเปียกระวังนะครับมันจะเป็นควนยาวครับ นี่ครับ เลอะไม่ต้องกลัวพี่ในภาพสวย นี่ครับ นี่ครับเสือฮามาแล้วครับ
เฮฮาทุ่งสงนะคะ มาแล้วจ้าเจอกันอีกแล้ว
นี่ครับ นี่ครับทีมพี่ทิพย์ครับ นี่คือพี่ทิพย์ครับ เห็นไหมครับ นี่คือสนุกสนานแบบนี้นะครับ สนุกสนานแบบนี้นะครับเสือเฮฮาทุ่งสงนะครับนี่ครับ กิจกรรมทุกอย่างนี่ก็ เสือเฮฮาทุ่งสงนะครับมาร่วมตลอดก็ขอบคุณนะครับ พี่บ่าวกับพี่ทิพย์นะครับประธานกลุ่มเสือเฮฮาทุ่งสงนะครับ <laughs> วันนี้เราก็จะพาพี่ทิพย์มาปั่นขึ้นควนนะครับปั่นขึ้นควนนะครับ นี่ครับนี่ครับสนุกสนานเฮฮาครับเสือเฮฮาทุ่งสงครับ พรุ่งนี้เราก็จะปั่นนะครับปั่นให้สนุกสุขที่เที่ยวหลานพิชิตเขานาในนะครับพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้นะครับ ล้อจะหมุนออกจากโรงแรมคีรีแอทเที่ยวหลาน 7:10 น.นะครับ เราก็ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> นะครับ ดูนะครับเดี๋ยวจะลงเนินนะครับเดี๋ยวให้พี่ๆเพื่อนๆดูนะครับทุกคนนะครับว่าพี่ๆมานะครับเสือฮาทุ่งสง ข้างหน้าลงเนินครับ ลงเนินแล้วขึ้นเนินครับ <laughs> ลงเนินแล้วขึ้นเนินครับ
ควรหน่อยหัวลากลงควร
เป็นครั้งแรกนะครับที่ทีมเสือฮาทุ่งสงมาปั่นที่เขื่อนรัชประภานะครับ เราก็พาพี่ๆมานะครับอันนี้ชุดทีมนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ เสือฮาทุ่งสงนะครับที่มอบชุดเสื้อทีมให้ผมนะครับเสื้อทีมให้ผมนะครับเดี๋ยวผมจะใส่นะครับ นี่ครับเสือฮาทุ่งสงครับ นี่ครับ ถนนเปียกพี่ๆก็ไม่หวั่นนะครับเพราะว่าตั้งใจมานะครับตั้งใจมานะมาไกลนะครับ น้ำกระเด็นนะครับน้ำกระเด็นนะครับ พี่บอกว่าชัดขอบคุณมากครับพี่
ไปค่ะจ้า
นี่สวยงาม ครับ สุดๆขอบคุณครับ นี่ครับ ตอนนี้เราปั่นขึ้นเนินเมื่อกี้ลงเนินตอนนี้ก็ขึ้นเนินนะครับ พี่ๆออกกำลังกายนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะยิ่งกว่านี้นะครับ นี่ครับ เสือฮาทุ่งสงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายภาพหมู่ที่บนเขื่อนรัชประภานะครับ นี่พี่บ่าวนะครับ ต่อไปก็ลงเนินนะครับลงเนินครับลงเนิน หรือเขาเรียกว่าลงควนนะครับลงควนนะครับลงควนยาวนะครับ นี่ครับ ยังมีข้างหลังอีกเยอะนะครับข้างหลังนะครับทั้งหมด45ลำนะครับเฉพาะทีมทุ่งสงนะครับ คนที่สมัครทั้งหมด170ท่านนะครับพรุ่งนี้170ท่านนะครับ อันนี้เป็นไลท์ยูโฟตัวใหม่นะครับผมไม่รู้ว่าต้านลมได้ขนาดไหนนะครับตอนนี้ความเร็วที่40นะครับ ที่ได้ยินเสียง ถุงหน้ารถนะครับ <laughs> เพราะฝนตกนะครับฝนตกนะครับ อันนี้เป็นไลท์ยูโฟนะครับตัวใหม่นะครับ ปั่นไปเขื่อนรัชประภาครับ พอดีพี่ทิพย์ทีมทุ่งสงนะครับอยากปั่นไปเขื่อนรัชประภาก่อนนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะปั่นไปอุทยานธรรมเขานาในหลวงนะครับเข้ากิจกรรมนะครับพรุ่งนี้ปั่นให้สนุกสุขที่เชี่ยวหลานพิชิตเขานาในนะครับพรุ่งนี้นะครับ กิจกรรมจะเริ่มพรุ่งนี้นะครับแต่วันนี้เป็นวัน warm up นะครับ warm up นะครับ warm ขาครับ warm ขาครับ นี่ครับ อ้าวตรงนี้ฝนไม่ตกแล้วนะครับ ตรงนี้ฝนไม่ตกนะครับฝนไม่ตกนะครับ แถวนี้ฝนไม่ตกนะครับฝนไม่ตก
อากาศดีครับอากาศดีครับ
อากาศดีมากเลย ระวังหมาระวังหมา
เสือหาทุ่งส่งครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายนะครับ แถวนี้ฝนไม่ตกนะครับแจ้งพี่ๆที่อยู่โรงแรมคีรีแอทเชียวหลานนะครับบริเวณเขื่อนรัชประภาฝนไม่ตกนะครับฝนไม่ตกนะครับ <laughs> ถนนแห้งนะครับถนนแห้งนะครับ พี่ๆที่อยู่โรงแรมก็ฟ้าจักรยานตามมาได้นะครับรออยู่สันเขื่อนนะครับรออยู่สันเขื่อนนะครับ นี่พี่ทิพย์นะครับ ชะลอหน่อยนะครับชะลอหน่อยนะครับ เพราะเดี๋ยวเข้าด่านมันต้องข้างหน้าต้องจอดนะครับรถยนต์ต้องจอด แต่จักรยานกับมอเตอร์ไซค์ไม่ต้องครับ อาจจะได้ยินเสียงลมนะครับ ผมจะถ่ายทอดสดตอนขาไปนะขากลับจะถ่ายวิดีโอนะครับ ได้ยินเสียงลมน่ารำคาญหน่อยนะครับเพราะว่าถุงข้างหน้าผมไม่สามารถ แต่งได้แล้ว ไม่ต้องจอดครับไม่ต้องจอด ช้าครับช้าครับเพราะรถจอดช้าครับช้าครับช้าครับ ช้าครับช้าครับ ช้าครับช้าครับระวังครับระวังครับ ระวังลูกระนาดครับระวังลูกระนาดขอบคุณครับขอบคุณครับ ระวังลูกระนาดครับขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่ครับ ข้างหน้า ข้างหน้าไม่ต้องกลัวยิ่งกว่านี้อีก มีคนเข็นแน่วันเนี้ย <laughs> พาไปที่มาเข็นเดี๋ยวพาไปที่มาเข็น <laughs>
จอตะน้อง
แต่ตรงนี้มันสวยครับเห็นไหมครับเนี่ย ครับ อ๋อตรงนี้มีควรพี่ ประหลัดยุทธเป็นคนพามา <laughs> ประหลัดยุทธเป็นคนพามา <laughs>
กองมาเด้กองมา
ไม่ต้องรีบพี่ช้าๆพี่ ช้าๆครับช้าๆไม่ต้องรีบ รีบแล้วเหนื่อย รีบแล้วเหนื่อยพี่ต้องรีบ นี่ครับเขื่อนรัชประภานะครับ วันนี้ผมก็ส้มจี๊ด9ธันวานะครับพาทีม เสือเฮฮาทุ่งสงนะครับมาปั่นชมเขื่อนรัชประภานะครับ นี่ครับทีมงานเรามาคอยดูแลนะครับ อ๋อประหลัดยุทธพามา ประหลัดยุทธพามา นู่นประหลัดยุทธพามานู่นถามประหลัดยุทธเลย เรียบร้อยเลย ลงเนินครับลงเนิน ลงเนินนะครับลงเนิน โอ้ย ความเร็ว50ครับตอนนี้50ครับ เตือนนะครับไลท์ยูโฟเตือนนะครับ ความเร็ว60ครับ เรียบร้อยความเร็วได้แค่60นะครับ แต่ตอนนี้ไฟแดงเตือน4เมตรนะครับ60ครับความเร็ว60 ใช่ครับทางปากทางเขื่อนฝนตกครับ แต่ตอนที่เราขึ้นเนี่ยฝนไม่ตกครับ เลี้ยวครับเลี้ยว ประหลัดยุทธเป็นคนพามาไม่ใช่ผมนะทางเนี้ย <laughs> ประหลัดยุทธ <laughs> นี่ครับ พี่ทิพย์นะครับอันนี้พี่ทิพย์ประธานเสือหาทุ่งส่งครับ ครับ นี่ครับ ปั่นขึ้นเขื่อนนะครับปั่นขึ้นเขื่อนครับ เสือหาทุ่งสงครับ <laughs> นี่พี่ทิพย์นะครับประธานกลุ่มเสือหาทุ่งสงนะครับ พี่ทิพย์กับพี่บ่าวนะครับ วันนี้เราก็ได้มาปั่นชมเขื่อนนะครับ เขื่อนรัชประภานะครับหรือเขื่อนเชี่ยวหลานนะครับ ไหนรถไปก่อนนะครับ รถการไฟฟ้านะครับ ผมดูทรงรู้ครับรถการไฟฟ้าครับดูไม่ยากครับ <laughs> นี่ น้ำจิ้มครับวันนี้น้ำจิ้ม น้ำจิ้มครับน้ำจิ้มอันนี้ warm พี่ warm มีความรู้สึกเป็นไงบ้างพี่ทิพย์ <laughs> ประหลัดยุทธนะพี่มีโทษประหลัดยุทธอย่าโทษผมนะ ผมจะให้เลี้ยวขวาประหลัดยุทธตรง <laughs> ดูนะครับเนี่ย เลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวา พี่ทิพย์ร้องเลยครับพี่ทิพย์ร้องเลยประหลัดยุทธพามานะครับ <laughs> พี่ทิพย์ร้องเลย นี่ครับเสือเฮฮาทุ่งสงครับวันนี้พามาปั่นพิชิตเขื่อนรัชประภานะครับ ก็ดูนะว่าใครจะเข็นนะครับใครจะเข็นดูนะครับมีตากล้องดักอยู่ข้างหน้านะครับ <laughs> เอาดูครับดูครับตอนนี้กำลังปั่นอยู่นะครับปั่นขึ้นอยู่นะครับ มอไซค์ตัวนี้อยู่เกียร์2นะครับเกียร์2นะครับ หมดครับมอไซค์ก็จะหมดแล้วหมดเกียร์แล้ว หมดแล้ว ดูครับ อันนี้น้องเปียนะครับน้องเปียแล้ว <laughs> อีกหน่อยเดียว อีกหน่อยเดียวครับอีกหน่อยเดียว ห้ามลุนขึ้นใช่ครับห้ามลุนขึ้นครับห้ามลุนขึ้น นี่คือทีมเสือเฮฮาทุ่งสงนะครับนครศรีธรรมราชนะครับ เดี๋ยวดูครับ เสือเฮฮาทุ่งสงครับ
มาทั่วประเทศ
<laughs> เอาเสือเฮฮามาแล้วแล้วพี่ยังมีแรงอยู่ครับดูว่าเอา <laughs> เอาดูครับ เสือเฮฮาทุ่งสงครับ ยังพี่ข้างหน้า ดูครับ ประหลัดยุทธจัดให้นะครับเนี่ยนี่เส้นคือเส้นทางประหลัดยุทธจัดให้นะครับ <laughs> ประหลัดยุทธจัดให้นะครับ ผมจะพาเลี้ยวขวานะครับประหลัดยุทธพาตรงนะครับ <laughs>
500 เมตร500 เมตร
ดูแล้ว <laughs> ดูครับว่าพี่ทิพย์จะปั่นสุดหรือเปล่านะครับดูนะครับ ให้รถยนต์หลังไปก่อนนะครับให้รถยนต์หลังไปก่อน ดูนะว่าปั่นถึงหรือเปล่านะครับ อีก100 เมตรนะครับ100 เมตรนะครับ100 เมตรจะถึงนะครับ อีก100 เมตรครับ100 เมตร เอาดูนะครับอีก100 เมตรครับ ปั่นพิชิตเขื่อนเชี่ยวหลานนะครับปั่นพิชิตเขื่อนเชี่ยวหลานนะครับทีมเสือเฮฮาทุ่งสงนะครับ อีก50 เมตรนะครับ50 เมตร50 เมตรครับ50 เมตร อีก20 เมตรครับ20 เมตร โอ้ประสบความสำเร็จนะครับประสบความสำเร็จนะครับ พี่ทิพย์ไม่ได้เอาขาลงนะครับประสบความสำเร็จนะครับ ปั่นพิชิตเขื่อนรัชประภานะครับพี่ทิพย์ประสบความสำเร็จนะครับ ถึงแล้วนะครับถึงแล้วนะครับ ถึงแล้วนะครับถึงแล้วนะครับ
โอ้เยี่ยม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  number one lady lady number one
นี่ครับตอนนี้เราก็ถึงเขื่อนรัชประภานะครับ
เดี๋ยวขึ้นไปวิวถ่ายวิวข้างบนนะ
เดี๋ยวหยุดดูอย่างนี้ก่อนก็ได้
อย่าออกดังอย่าออกดังเดี๋ยวเขารู้
เดี๋ยวจะพาพี่ๆไปถ่ายรูปข้างบนนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงเขื่อนรัชประภานะครับยังมีชุดข้างล่างอยู่อีกนะครับชุดข้างล่างนะครับ เดี๋ยวนะครับ
เดี๋ยวอย่าออกดังอย่าออกดังเดี๋ยวเขารู้
นี่ เขื่อนรัชประภาครับ อันนี้คือพี่บ่าวนะครับเสือเฮฮาทุ่งสงครับ นี่เสือเฮฮาทุ่งสงนะครับ เดี๋ยวนะครับ ไม้หลุดนะครับไม้หลุดนะครับ
ได้ของแก้วถุมแล้ว ของแก้วไปไหนแล้วของแก้ว <laughs> มาดูแลกันหน่อยสิ
พี่มีอะไรจะพูดไหม
สีทำได
พี่มีอะไรจะพูดไหม
้ สีทำได้จ้า เสือเฮฮาทุ่งสง สู้สู้โต้
พี่ทิพย์มีอะไรจะพูดไหม
ไม่มีอะไรน้องก็มัดพุดเลย
หมดประหลัดยุทธเป็นคนพามาไม่ใช่ผมนะ
แต่ก็ เปลี่ยนไม่รักแล้วประหลัดยุทธนั้นพี่รักพรหมจีต ประหลัดยุทธไม่รักแล้วแล้วคนนี้น้ำกระท่อมก็ไม่เอามาให้ ดีนะได้เป็นใบมา
อันนี้ 5% เดี๋ยวพาไปขึ้น 8%
โอ้ยมันมีแปดเหรอ
มันมี 8วิว 2วิว2
พรหมจีต
เอาแบบจะรู้
สงสารพี่มั่งเถอะน้อง
นี่พี่ต้องบอกประหลัดยุทธประหลัดยุทธเป็นคนพาพี่มาวันนี้
โอ้
นี่
สุดยอด
วันนี้นวดขาก่อน
สุดยอด
โอ้แข็งแรง
โอ้น้องเปียว่าไงมั่ง โอเคไหม โอเคไหม
โอเค
ฮะ
โอเคไหม
ว่าไง สวยไหม
นี่ครับ
ฮะ
ทีมเสืออาทุ่งสงครับ
พี่ป้อมอยู่ไหน
นี่ครับ
โอ้ยรถว่าไง
นี่คนสุดท้ายมาแล้วคนสุดท้ายคนสุดท้าย
ใครแกล้งเราใครแกล้งเราไก่รุ่นไก่รุ่น ไอ้เบี้ยในที่นู้น ปีเล็กปีเล็กปีเล็ก
นี่ครับเสือฮาทุ่งสงครับ
ปีเล็กปีเล็ก
นี่ครับ
ปีเล็กรูดรูปีเล็ก
เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆถ่ายรูปหมู่ตรงนี้ก่อนนะครับรอให้พี่ๆมาครบก่อนนะครับรอให้พี่ๆมาครบก่อนนะครับ
โอเคได้ได้ไป เปียวใครทำได้เปียวแล้วนู้
รอพี่ๆมาครบก่อนนะครับ
ไรนู้ต้องผมเมียนู้
นี่ครับ
เฮ้ย
ไม่มีกล้อง
นี่ครับ
โทรศัพท์มันแบตหมด
นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้พี่ๆทีมเสือฮาทุ่งสงนะครับผมให้พี่ๆดูบรรยากาศครับดูบรรยากาศก่อนนะครับดูบรรยากาศก่อนนะครับ
เยี่ยมเลย
นี่บรรยากาศนะครับ ทีมเสือฮาทุ่งสงนะครับ
สีทำได้
หมดหมด
สีทำได้
หมดนะ
สีทำได้
เสือเฮฮาบุกเขื่อนเชี่ยวหลาน
เสือเอฮา
บุกเขื่อนเชี่ยวหลานเย้
แม่เสือแม่เสือชูมือหน่อยแม่เสือ
แม่เสือ
สามเสือสามหลาน
ครับ
โด
สามเสือยืนขึ้นหน่อย
ตามเสือ
สามเสือ
ประหลัดยุทธไม่น่าทำหนูเลย
หมดครับหมดครับหมดนะครับหมด หมดครับหมด
ใครเห็นก็มิ่งอ้อก็มิ่ง
ก็เจ้าหน่อยล่ะ
หมดหมด
ปักเลย พ่อเสือมาแล้ว
พี่บ่าวแล้วพี่บ่าว
เย้แม่เสือแม่เสือมา
นั่ง เรียกแม่เสือมาแม่เสือนั่ง
นั่งเลยนั่งเลย
เดี๋ยว ไปตรงนู้นไปตรงนู้นไป
นี่ครับ ผมก็ให้เพื่อนๆพี่ดูบรรยากาศนะครับ ตรงนี้พี่ตรงนี้ตรงนี้ครับตรงนี้ครับ
โอเค พี่เล็ก อ๋อไม่โอเค โอเคโอเค
นี่ไปยืนข้างหลังนั่งเราเลย ไม่เอาชักตรงนี้ไปเบ้าชักหลัง ชักนี้ด้วย น้ำนู้น ถอยหลังนี่ เอาวิวนี้ก่อนแล้วเดี๋ยววิว
ผมก็ให้ดูพี่ๆดูบรรยากาศนะครับ แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกับผมใหม่นะครับส้มจี๊ด9ธันวานะครับ ในปั่นทุกที่ที่มีทางครับ ขอบคุณครับ